มาเรียนแต่งหน้าเป็นไงบ้างคะ
สวยมากเลยค่ะ สนุกมากค่ะ
ได้ความรู้อะไรไปบ้างไหมคะ
เยอะมาก เดี๋ยวกลับไปต้องสวยปิ๊งปิ๊งแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับไปงานแต่งหน้าไปงานกลางคืนต่อนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหขนตาพริบมากนะคะ เดี๋ยว
สวยหรือยังคะ
จะ
ฝีมือ
ไปงานไหนคะเนี่ย
ค่ะ ไปเป็นแจ๋วค่ะ เป็นแจ๋วอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ แต่งตัวสวย
อ๋อดูตานะคะ นี่เหมือนจะเข้มนะคะ แต่ว่าพอถ่ายออกกล้องเนี่ยมันก็จะดูแบบไม่เยอะเลยดูน้อยมากนะคะ
ปิ๊งปิ๊ง
สี ไม่สโมกี้เท่าไหร่ วันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่แอ๋ว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณน้องหนูมากค่ะ ทำให้พี่แอ๋วสวยงามมากวันนี้
หวังว่ากลับไปแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่ไปงาน
โอ้สาธุ
สาธุขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ